สวัสดีครับ บางคนอาจจะเคยประสบปัญหาว่าโหลดเส้นพลาสติกไม่เข้านะครับ แล้วก็จะมีเสียง ตึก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 นะครับ ตรงหัวนะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ แต่สาเหตุที่เราแก้ไขได้เบื้องต้นนะครับ ก็คือสาเหตุที่มาจาก ตัว เส้นพลาสติกคาอยู่ข้างในนะครับ แล้วทำให้ เส้นพลาสติกอันต่อไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุที่อาจจะพบได้เยอะนะครับ เช่นอันเนี้ยของผมเป็นสาเหตุที่ว่าเส้นพลาสติกเนี่ย มันเกิดว่าหักอยู่ข้างในนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาใส่เข้าไปมันก็ไม่สามารถโหลดได้นะครับ ดังนั้น ระดับแรกที่เราแก้ไขกันก็คือ ลำดับแรกนะครับ ก็คือใช้แรงกดลงไป อาจจะเป็นเส้นพลาสติกอันนี้ แล้วเราก็ใช้แรงกดลงไปนะครับ หรือว่า ใช้ลวดนะครับ ลวดนี้ก็คือจะมีขนาดเท่ากับ ตัว เส้นฟิลาเมนต์นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ลวด ก็ลวดแหย่เข้าไป กดลงไปนะครับ เป็นน้ำหนักกดลงไป นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราใช้ ด้วยแรงไม่ได้ กดลงไปไม่ได้นะครับ ยังมีปัญหาตึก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 ต่อไปนะครับ step ต่อไปของเราก็คือเราจะใช้วิธีการไข ออกมานะครับ ซึ่งการไขออกมาเนี่ย ไม่ยากนะครับ การไขออกมาไม่ยาก โดยจริงๆแล้วเนี่ยผมได้เขียนในที่ไว้แล้ว นะครับ ข้างในของหัวฉีดเนี่ยจะมีลักษณะว่าเส้นจะลงมาอีกนะครับ และข้างในจะมี มอเตอร์ มีตัวเฟืองขับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองขับเพื่อให้เส้นลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ การแกะไม่ยาก ลองดูแล้วกันนะครับ เรามาดูข้างใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็แกะ เน้นนะครับว่าแกะก็ไม่ยากครับ แต่ว่าตอนใส่เข้าไปก็ใส่ขันให้แน่นแล้วกัน นะครับ แล้วก็แกะ พอได้มอเตอร์ออกมา2ตัวปุ๊บ มันก็จะมีตัว heat sink อยู่ นะครับ ลักษณะมันจะเป็นนี้ ก็คือจะมีน็อตยาวๆนะครับ แล้วจะมี heat sink นะครับเรามาดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เราก็วางปกติของมันเลย จะแกะจริงๆ ก็ จัดวางเก็บส่วนประกอบให้ดีๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่วนประกอบมันจะไม่ครบเอา นะครับ เห็นว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าดูนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นพลาสติกคาอยู่นะครับอย่างนี้แสดงว่าที่มัน มีปัญหาก็คือเส้นพลาสติกมันคาอยู่ข้างในนะครับดังที่บอกไปหลักการของผมก็คือใช้ตัว เส้นดันเข้าไปให้เส้นตัวนี้มันไหลออกมานะครับ เห็นว่ากลไกข้างในตรงนี้ก็จะเป็นตัว ยึด ตัวเส้นให้ ติดกับเฟืองเพื่อขับดันลงไปนะครับ เมื่อข้างล่างดังนั้นเนี่ย วิธีการแก้ง่ายๆบางทีบางคนจะเจอเส้นเนี่ย คาอยู่ตรงส่วนไหนส่วนไหนนะครับ อาจจะใช้คีม ถ้าใช้คีมได้นะครับ ก็ดึงออกมาเลยก็ได้นะครับ ก็คือเปิดความร้อนเนี่ยให้ร้อนนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย นะครับ ถ้าสมมติ แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ ถึงเปิดความร้อนแล้ว แล้วก็ลองดันดูแล้วไม่ได้จริงๆ ก็สุดท้ายซื้อก็มาแก้กันตรงนี้แทน แก้กันตรงที่หัวฉีดนะครับ